บทที่3 วิวัฒนาการของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการปกครองของสังคมไทยและสังคมโลก วิวัฒนาการด้านการเมืองการปกครองของไทย สรุปวิวัฒนาการการเมืองการปกครองของไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันได้โดยวิวัฒนาการการเมืองการปกครองของไทยประกอบด้วย 4 อาณาจักรด้วยกันคือ 1. อาณาจักรกรุงสุโขทัย พ.ศ. 1792 ถึง 2126 วิวัฒนาการการเมืองการปกครองไทยเริ่มขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี โดยกรุงสุโขทัยถือเป็นราชอาณาจักรแห่งแรกของชนชาวไทยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อราว พ.ศ. 1780 เมื่อพ่อขุนผาเมือง เจ้าเมืองราด และพ่อขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองบางยางได้รวมกำลังการขับไล่ขอมสบาดโขลงลำพงออกจากกรุงสุโขทัยได้สำเร็จและได้ปราบดาภิเษกพ่อขุนบางกลางหาวเป็นกษัตริย์ปกครองอาณาจักรสุโขทัย ทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ นับเป็นกษัตริย์พระองค์แรกแห่งกรุงสุโขทัยและเป็นต้นราชวงศ์พระร่วงหรือราชวงศ์สุโขทัย ในสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ กรุงสุโขทัยแม้จะเป็นอิสระแต่ก็มีอาณาเขตไม่กว้างขวางนัก จนมาถึงสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ 2. อาณาจักรกรุงศรีอยุธยา พ.ศ. 1893 ถึง 2310 กรุงศรีอยุธยาซึ่งได้สถาปนาขึ้นทางตอนใต้เมื่อปี พ.ศ. 1893 มีความเข้มแข็งมากขึ้น สามารถขยายอาณาจักรออกไปได้อย่างกว้างขวางใน พ.ศ. 1921 กรุงสุโขทัยยอมอ่อนน้อมต่อกรุงศรีอยุธยา และเมื่อถึง พ.ศ. 1981 ถูกผนวกเป็นอาณาจักรเดียวกันกับกรุงศรีอยุธยา การเมืองการปกครองสมัยกรุงศรีอยุธยามีความเป็นปึกแผ่นมากที่สุดในพุทธศตวรรษ 21 อาณาจักรที่แผ่ขยายอย่างกว้างขวางดังนี้ ทิศเหนือขยายเข้าไปในดินแดนสุโขทัยและล้านนา ทิศใต้ขยายเข้าไปในดินแดนนครศรีธรรมราชและมลายู ทิศตะวันออกขยายเข้าไปในดินแดนเขมรและดินแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยปัจจุบัน ทิศตะวันตกขยายเข้าไปในดินแดนมอญ ความกว้างใหญ่ของกรุงศรีอยุธยาทำให้ลักษณะการเมืองการปกครองของกรุงศรีอยุธยาแตกต่างไปจากกรุงสุโขทัย สรุปได้ดังนี้ กรุงศรีอยุธยามีการปกครองด้วยระบบราชาธิปไตย หรือที่เรียกว่า ระบอบสมบูรณ์ มหากษัตริย์เป็นสมมุติเทพ แต่ทรงไว้ซึ่งทศพิธราชธรรมราชจรรยานุวัตรและจักรวรรดิ แนวคิดเทวราชาณกรุงศรีอยุธยาได้รับอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์แห่งอาณาจักรขอม เมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยามีชัยชนะในสงครามเหนืออาณาจักรขอม ได้กวาดต้อนพราหมณ์และชนชั้นสูงของขอมมาไว้ในอาณาจักร ส่วนการสืบสันติวงศ์เป็นไปตามจารีตธรรมเนียมประเพณี 3 อาณาจักรธนบุรี พ.ศ. 2310 ถึง 2325 การเมืองการปกครองของสมัยกรุงธนบุรี สมัยกรุงธนบุรีนับได้ว่าเป็นระยะเปลี่ยนผ่านในหลาย ๆ ด้าน สมเด็จพระเจ้าตากสินย้ายที่ตั้งเมืองหลวงจากกรุงศรีอยุธยาไปยังกรุงธนบุรี เพราะว่ากรุงศรีอยุธยาอยู่ในสภาพปรักหักพังเหลือวิสัยที่จะฟื้นฟูบูรณะในรัชสมัยของพระเจ้าตากสินมิได้เป็นไปโดยสะดวกราบรื่น ราษฎรยังเสียขวัญไม่หายที่พม่าบุกโจมตีทำลายกรุงศรีอยุธยาดังนี้ ภารกิจเร่งด่วนคือการเสริมสร้างพระราชอำนาจของพระองค์ให้มั่นคง โดยทำการปราบปรามกลุ่มขุนศึกอื่นที่ตั้งตนเป็นกษัตริย์ และทำสงครามกับกองทัพพม่าที่ยกทัพมาโจมตีอีก ทำให้ตลอดรัชสมัยพระเจ้าตากสินเกิดศึกสงครามทั้งภายในและภายนอกไม่ขาดสาย ดังนั้น ในด้านการเมืองการปกครองภายในราชอาณาจักร จึงยังคงใช้รูปแบบเดิมของกรุงศรีอยุธยามาจนถึงสิ้นสุดราชกาล 4 อาณาจักรกรุงรัตนโกสินทร์ พ.ศ. 2325 ถึงปัจจุบัน การเมืองการปกครองสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ชาวยุโรปเดินทางเข้ามาติดต่อค้าขายและเผยแพร่ศาสนากับชาวเอเชียมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 21 ผลจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมทำให้ความต้องการสินค้าและตลาดการค้ามากขึ้น พ่อค้าชาวโปรตุเกส ฮอลันดา ฝรั่งเศส เดินทางมามีสัมพันธ์ไมตรีกับกรุงสยามตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชระยะนั้นชาติตะวันตกไม่ได้มุ่งที่จะยึดครองจนเป็นเมืองขึ้น นิยมหรือสิทธิสัตว์ล่าอาณานิคม กลายเป็นนโยบายสำคัญของชาติตะวันตกในช่วงพุทธศตวรรษที่ 24 และประเทศต่างๆ ในทวีปเอเชียพากันได้รับผลกระทบรวมทั้งประเทศด้วยเมื่อวันที่ 18 เมษายน พ.ศ. 2398 โดยสนธิสัญญาดังกล่าวเรียกว่าสนธิสัญญาเบาว์ริง ซึ่งมีสาระสำคัญสรุปได้ดังนี้ 1. ไทยกับอังกฤษจะเป็นมิตรต่อกัน 2. ไทยยอมให้อังกฤษตั้งสถานกงสุลในกรุงเทพได้ 3. คนอังกฤษตั้งบ้านเรือนอยู่อาศัยได้ตามที่ต้องการ 4. ให้ยกเลิกภาษีปากเรือหรือเก็บภาษีขาเข้าร้อยละ 3 แทน 5. อังกฤษได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ ที่ไทยให้แก่ประเทศอื่น 6. สนธิสัญญานี้ไม่มีกำหนดเวลา สาเหตุที่ประเทศไทยยังคงรักษาเอกราชไว้ได้มีเหตุผลสำคัญคือ 1. มีความมั่นคงภายในประเทศทั้งด้านกำลังทหารหรือการเมืองและเศรษฐกิจ 2. พระมหากษัตริย์ทรงมีพระปรีชาสามารถ รัชกาลที่ 3 มีพระปรีชาด้านการบริหาร รัชกาลที่ 4 ทรงแตกฉานวิทยาการตะวันตก และทรงมีความสามารถทางการทูต รัชกาลที่ 5 ทรงเป็นผู้นำคนรุ่นใหม่ที่ศึกษาวิทยาการตะวันตก และสามารถผูกมิตรกับชาติมหาอำนาจตะวันตกได้สำเร็จ 3. มหาอำนาจแข่งกันเองโดยตกลงให้ไทยเป็นรัฐกันชน กบฏวรเดช เหตุการณ์ในระยะต่อมามีหลายสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าสมาชิกคณะราษฎรบางคนละทิ้งสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนและละเลยหลักการที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะการปล่อยให้ประชาชนฟ้องร้องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 การสละราชสมบัติของรัชกาลที่ 7 การกบฏครั้งนี้มีผลกระทบกระเทือนต่อพระราชฐานะของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระคณะราษฎรเข้าใจว่าพระองค์กลับสนับสนุนการกบฏทั้งๆ ที่ทรงวางพระองค์เป็นกลางความสัมพันธ์ระหว่างรัชกาลที่ 7 และคณะราษฎรจึงร้าวฉานยิ่งขึ้นต้น พ.ศ. 2477 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เสด็จไปรักษาพระเนตรที่ประเทศอังกฤษ วิกฤตการณ์ทางการเมืองหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองจะสงบนั้นในฐานะที่ไทยประกาศสงครามกับอังกฤษและสหรัฐอเมริกาประเทศไทยโดยเฉพาะกรุงเทพจึงถูกเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรโจมตีทางอากาศ ทิ้งระเบิดทำลายจุดยุทธศาสตร์ เช่นสะพานโรงไฟฟ้าและอาคารต่างๆ ประชาชนได้รับความลำบากเดือดร้อน และรัชกาลที่ 8 ถูกลอบปลงพระชนม์สาเหตุการรัฐประหาร พ.ศ. 2490 หลังสงครามโลกครั้งที่สองสงบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล รัชกาลที่ 8 ได้เสด็จนิวัตประเทศไทย พร้อมด้วยพระเจ้าน้องยาเธอ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน และก่อนที่จะเสด็จกลับไปศึกษาต่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทรงถูกลอบปลงพระชนม์ในวันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2489 คณะทหารซึ่งนิยมจอมพล ป.พิบูลสงครามจึงอ้างเป็นสาเหตุหนึ่งกระทำรัฐประหารเข้ายึดอำนาจขับไล่รัฐบาล ซึ่งมีพลเรือน ธำรงนาวานาสวัสดีเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐประหาร พ.ศ. 2500 จอมพล ป.พิบูลสงครามส่งเสริมประชาธิปไตยโดยจัดให้มีการเลือกตั้งขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2500 แต่ประชาชนไม่พอใจ เชื่อว่าฝ่ายรัฐบาลโกงการเลือกตั้ง อีกไม่กี่เดือน จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์จึงทำรัฐประหารขับไล่รัฐบาลจอมพล ป.พิบูลสงครามในวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2500 และเชิญให้นายพจน์สารสิน เลขาธิการองค์การสนธิสัญญาป้องกันรวมกันแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ (สปอ) ซึ่งสหรัฐอเมริกายอมรับนับถือมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อจัดการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ จอมพล ป.พิบูลสงครามลี้ภัยไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น และไม่ได้กลับมาประเทศไทยอีกเลยจนตลอดชีวิต รัฐบาลถนอมประภาส พ.ศ. 2506 ถึง พ.ศ. 2516 จอมพลถนอมกิตติขจรทำรัฐประหารตนเองในวันที่ 17 พฤศจิกายน พ.ศ. 2514 ยกเลิกรัฐธรรมนูญ ยุบสภาผู้แทนราษฎรตั้งรัฐบาลทหารขึ้นใหม่เป็นรัฐบาลถนอมหรือประภาสที่เข้มแข็งยิ่งขึ้น วันมหาวิปโยค 14 ตุลา พ.ศ. 2516 เกิดเหตุการณ์นองเลือดในวันที่ 14 ตุลา พ.ศ. 2516 มีผู้เสียเลือดเนื้อล้มตัว ทำให้ประชาชนบางพวกโกรธแค้นถึงกับเผา ทำลายอาคารสถานที่และยานพาหนะของทางราชการ แต่ด้วยเดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เหตุการณ์จึงได้สงบ โดยจอมพลถนอม กิตติขจร และจอมพลประภาส จารุเสถียร ยอมลาออกจากตำแหน่งและเดินทางออกไปจากราชการราชอาณาจักร นายสัญญา ธรรมศักดิ์ นายกพระราชทาน เมื่อจอมพลทั้งสองเดินทางออกนอกประเทศไปแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้นายสัญญา ธรรมสิทธิ์ ประธานองคมนตรีในเวลานี้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีภารกิจสำคัญคือฟื้นฟูระเบียบของบ้านเมือง ประสานสามัคคีในหมู่คนในบ้านเมืองกลับคืนสู่ภาวะปกติโดยเร็ว เหตุการณ์ภายหลังวันมหาภิโยค ภายหลังของประกาศที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรในพุทธศักราช 2517 มีรัฐบาลบริหารประเทศหลายชุด แต่ต่างเข้ามาบริหารประเทศในช่วงเวลาสั้นๆ รัฐบาลปราพ.ศ. 2518 เริ่มแรกที่มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญใหม่ สมาชิกพรรคประชาธิปไตยได้รับเลือกตั้งเข้ามามากที่สุด มร.วสนี ปราโมช รัฐบาลนายธานินทร์ กรัยวิเชียร 8 ตุลาถึง 19 ตุลา พ.ศ. 2520 มีพระบรมโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายธานินทร์ กรัยวิเชียร เป็นนายกรัฐมนตรี โดยมีรัฐธรรมนูญซึ่งคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินทูลเกล้าถวายให้ทรงประกาศใช้ปกครองประเทศ รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีหลักการสำคัญคือนายกรัฐมนตรีกับคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินมีอำนาจเบ็ดรัฐบาลพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ พ.ศ. 2523 ถึง พ.ศ. 2531 พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 12 มีนาคม พ.ศ. 2523 และเป็นนายกรัฐมนตรีต่อเนื่องยาวนานถึง 8 ปี เนื่องจากพลเอกเปรมเป็นผู้ไม่สังกัดพรรคการเมืองใด รัฐบาลพลเอกชาติชาย ชุณหะวัณ พ.ศ. 2531 ถึง 2534 เมื่อพลเอกเปรม ติณสูลานนท์วางมือ บรรดาพรรคการเมืองต่างๆ สนับสนุนให้พลเอกชาติชาย ชุณหะวัณเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งรัฐบาลผสมขึ้น แต่รัฐบาลมีพลเอกชาติชาย ชุณหะวัณเป็นนายกรัฐมนตรี ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีการฉ้อราษฎรบัวหลวง รัฐมนตรีบางคนทุจริต กลุ่มทหารมีพลเอกสุนทร คงสมพงษ์ เป็นหัวหน้าจึงเข้าทำการรัฐประหารยึดอำนาจ รสช.กับรัฐบาลนายอานันท์ ปันยารชุน พ.ศ. 2534 ถึง 2535 คณะรัฐประหารได้จัดการปกครองโดยมีสภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ รสช.และได้ดำเนินการให้มีการร่างรัฐธรรมนูญโดยมีนายอานนท์ ปันยารชุน เป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากร่างรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2534 เสร็จแล้ว รัฐบาลหลังยุบรสช.รัฐบาลนายอานันท์ได้ยุบสภาและจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรขึ้นในเดือนกันยายน พ.ศ. 2535 ผลปรากฏว่าพรรคประชาธิปไตยได้คะแนนเสียงมากกว่าพรรคอื่นๆ วิกฤตการณ์การเมืองไทย พ.ศ. 2548 ปัจจุบัน ถึง พ.ศ. 2562 เป็นความขัดแย้งระหว่างกลุ่มการเมืองซึ่งต่อต้านและสนับสนุนพันตำรวจโททักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี โดยวิกฤตการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับเสรีภาพสื่อเสถียรภาพทางการเมืองไทย ทั้งยังสะท้อนความไม่เสมอภาคและความแตกต่างแยกระหว่างชาวเมืองและชาวชนบท พ.ศ. 2548 เริ่มมีการขับไล่พันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เนื่องจากข้อกล่าวหาการบริหารประเทศของรัฐบาลที่มีอำนาจมีประโยชน์ทับซ้อนในเรื่องต่างๆ รวมทั้งปัญหาฉ้อราษฎรบังหลวง ภาวการณ์ของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไทย ตามลักษณะของภาวะการเปลี่ยนแปลงทางสังคมไทยนั้นสามารถแบ่งออกได้ 5 ช่วงใหญ่ๆ ได้ดังนี้ 1. จากสังคมไพร่สู่สังคมสามัญชน 2. จากระบบเศรษฐกิจแบบเลี้ยงตัวเองสู่ระบบเศรษฐกิจแบบพาณิชยกรรม 3. พัฒนาทางการเมืองภายใต้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ 4. การเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ. 2475 กับการก่อตัวของระบอบอำมาตยาธิปไตย 5. เหตุการณ์ 14 ตุลา พ.ศ. 2516 ช่วงเปลี่ยนผ่านสู่ยุคธนาธิปไตย วิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยจากภาวะการณ์ของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของไทยตั้ง 5 ช่วงระยะเวลาดังกล่าวทำให้สามารถวิเคราะห์ถึงการเปลี่ยนแปลงตามลำดับขั้นได้ดังนี้ สิทธิพันธ์ พุทธหุ่น 2554 1. สังคมที่มีโครงสร้างทางการเมืองที่ไม่ซับซ้อน 2. สังคมที่มีความซับซ้อน กระบวนการของการเปลี่ยนแปลงด้านของประเด็นทางสังคม ซึ่งในที่นี้จะสรุปได้เป็นสองประเด็นคือกระบวนทางเศรษฐกิจและกระบวนทางศึกษาสรุปจะเห็นได้ว่าวิวัฒนาทางการเมืองการปกครองของสังคมไทยมีลำดับขั้นตอนพัฒนาเป็นลำดับ ซึ่งหลังจากมีการปฏิรูปการปกครองในสมัยรัชกาลที่ 5 ทำให้ไทยมีการพัฒนาประเทศมาเป็นลำดับ อย่างก็ตามในด้านกระบวนการพัฒนาเศรษฐกิจและการศึกษา ซึ่งถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงส่วนหนึ่งของสังคมไทยและสังคมโลกนั้นมีผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านอื่นๆ โดยเฉพาะในทางการเมืองด้วยเช่นกัน กระบวนการพัฒนาเศรษฐกิจนั้นเป็นกระบวนการหนึ่งที่จะนำความทันสมัยมาสู่สังคมไทยและสังคมโลก มีการสร้างระบบอุตสาหกรรมพัฒนาเทคโนโลยีอย่างกว้างขวางในขณะที่ประชากรจะอพยพเข้ามาหางานทำในแห่งอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้น เมืองจึงเกิดตามมา เมื่อมีเมืองมีการอุตสาหกรรมจะส่งผลให้รัฐจำเป็นต้องจัดการศึกษาให้กับเยาวชนเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้สามารถใช้ชีวิตอยู่รอดในสังคมได้ผลที่ตามมาจากการพัฒนาเศรษฐกิจและการศึกษาคือความคาดหวังที่ประชาชนการจะต้องให้รัฐสนองตอบจะมีเพิ่มมากขึ้นทั้งนี้ความคิดความเชื่อการแบบดั้งเดิมที่เคยมองว่าสภาแล้งแค้นอับจนนั้นเป็นผลมาจากกรรมเก่าหรือการลงโทษจากเทวดาฟ้าดินได้ค่อยๆหมดไปจากสังคม ซึ่งจากความคาดหวังและผิดหวังการสนองตอบของรัฐจะส่งผลให้รัฐบาลขาดเสถียรภาพทางการเมืองโดยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้และปัญหานี้เป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศกำลังพัฒนา